ไปครับ
ไปเข้าไปหาคนนั้นเลยเขามาหว่านข้าวอยู่ เดี๋ยวดูเขาหว่านข้าว วัดสิหัว
มองไม่เห็น สวัสดีครับพี่น้อง หลังจากที่เราได้หยอดข้าวไป ได้ประมาณสัก2 สัปดาห์แล้วนะครับ เราก็จะมา ถ่ายคลิปให้ดูว่าข้าวได้งอก ดีขนาดไหนครับ ก็อย่างที่เห็นแหละครับ เนื่องจากว่า เป็นพื้นที่ที่โละจากการปลูกอ้อยมาเป็น ทำนานะครับ ก็จะมีรากอ้อย ซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการหยอดนะครับ การที่หยอดให้ตรงเหมือนอย่างที่ เป็นที่นาเดิมอยู่แล้วมันก็เป็นเรื่องลำบากนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ส่วนเปอร์เซ็นต์การงอกของข้าวก็ งอกดีอยู่นะครับ เพียงแต่ว่า มันไม่ตรงนะครับ แถวไม่ค่อยตรง บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวครับ ครับก็ประมาณ นี้แหละครับ ตามมีตามเกิดไปก่อนนะครับ ซึ่งมันเป็น เรื่องใหม่สำหรับ เรานะครับ ยังไม่มีใครทำครับสำหรับคนแถวบ้านเราครับ ก็ปัญหาของปีนี้นะครับ ก็จะนำไปปรับปรุงแก้ไขในปีหน้านะครับ ส่วนที่เห็นบางแถวคือข้าวก็จะงอกได้ดี บางแถวก็ ข้าวก็จะงอกไม่สม่ำเสมอ เนื่องจากว่าเครื่องหยอดของเรามันยังมีปัญหาอยู่ ต้องการปรับปรุงแก้ไขครับ ครับ ภาพรวมก็ดูดีครับ อายุประมาณสัก15 วันครับ ประมาณ15 วัน มาดูแปลงนี้ครับ แปลงนี้น่าจะงอกดีกว่า อ๋ออันนี้ก็ดูสวยกว่าเมื่อกี้ครับ เพียงแต่ว่าร่องมันจะไม่ ค่อยตรงเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นเครื่องหยอดแบบสี่แถว มันก็จะตรงแต่เฉพาะ4แถวต่อหนึ่งหน้านะครับ ส่วนอีกหน้าต่อไปมันก็จะเล็งไม่ค่อยตรงเหมือน ไม่ค่อยตรงแถวเดิมมันครับ มันอยู่ที่ฝีมือของการหยอดครับ ต้องมีการเล็งให้ตรง ดูแปลงอีก2แปลงด้านล่างนะครับ จะเป็นอย่างไร สิเป็นจังใดน้อคนหยอด มองดูแล้วข้างหน้าเหมือนจะว่างเว้นไปประมาณเม็ดหนึ่งนะครับ สงสัย จำไม่ได้ว่าร่องไหนหยอดแล้วร่องไหนไม่ได้หยอดครับ แปลงนี้นะครับ ดูตรงนี้จะเห็นได้ชัดเลยครับ อ๋อ หยอดอยู่ครับ เพียงแต่ว่าข้าว อาจจะมีอะไรติดขัดนะครับ ไหล มันไม่ไหลลงไป เพราะว่ามันเห็นรอยข้าวงอกอยู่นิดๆ เดี๋ยวลงไปดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับร่องนี้นะครับ โอ้โห <laughs> อันนี้ก็จะเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งนะครับ แต่ก็มีงอกอยู่บ้างนะครับ นี่ก็มีงอกอยู่บ้างต้นสองต้น ก็มีงอกอยู่บ้างพอมองเห็นนะครับ เขียวๆนิดๆอาจจะเป็นเพราะมีอะไรไปอุดตันตรงท่อสายยางท่อที่ให้ข้าวมันไหลลงในร่องนะครับ ตรงนี้นะก็น่าจะเป็น ตอนที่เราหยอดก็ต้องดูดีๆนะครับว่าสังเกตดีๆนะครับว่า ข้าวมันมีในครับในท่อ ข้าวมันมีอะไรไปอุดตันหรือเปล่าหรือยังไงอะไรยังไงครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของการหยอดข้าว นะครับ ส่วน ร่องที่ข้าวไหลได้ดีก็นี่นะครับประมาณนี้นะครับ ดูตามนี้มันก็จะสวยนะครับเป็นแถวเป็นระเบียบนะ ในระหว่างร่องอย่างนี้นะครับ ที่ว่างๆตรงนี้เราก็สามารถที่จะมา จัดการในส่วนของ วัชพืชที่กำลังจะงอกขึ้นมานะเนี่ยก็จะมี ขึ้นมาบ้างเป็นบางส่วนนี่อย่างนี้ถ้าเรามีคาดหรืออะไรก็มาเดินถูๆไถๆไป ก็จะมีวัชพืชงอกขึ้นมาพร้อมๆกัน กับข้าวครับ อย่างนี้นะครับ ในระหว่างที่มันยังขึ้นน้อยอย่างนี้ต้นมันเขายังไม่ใหญ่ก็เราก็มาจัดการได้ถ้ามีเวลานะครับ จะทำเป็นคาดหรือจะทำเป็นอีหอบหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ สามารถใช้ได้หมดนะ เข้ามาจัดการ วัชพืชนะในแปลงนาของเราได้นะอย่างนี้นี่เข้าทำได้เลยครับ ส่วนร่องนี้ที่เห็นก็จะเป็นการเล็งไม่ตรงนะครับ อยู่ที่คนหยอดนะครับ แต่ถ้าห่างๆอย่างนี้เขาแตกกอได้ดีมากกว่า ร่องปกตินะครับ อาหารเขาเพียงพอ วัชพืชไม่กวนมากเขาก็จะแตกกอได้ดีกว่าร่องปกติของเขานะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ กับการหยอด ครั้งแรกของเรานะครับ ประหยัดเมล็ดพันธุ์ครับ ใช้เมล็ดพันธุ์น้อย ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นการเก็บหัวงาน ก็จะ โอเคใช้ได้ วัชพืชก็กำลังจะ งอกขึ้นมา พร้อมๆกันกับข้าวถ้าไม่รีบมาจัดการนะครับ ตรงนี้ก็จะ กลัวจะเอาไม่ทันนะครับถ้าเขาโตแล้วต้นเขาแข็งแรงแล้วก็ มันจะกลายเป็นว่าต้องใช้สารเคมีช่วย ซึ่งการหยอดข้าวแล้วมันสามารถเข้ามาจัดการในร่องนี้ได้ มันก็จะเป็นการ ไม่ต้องไปพึ่งพาอาศัยสารเคมีนะ มองดูด้านโน้นโอเคใช้ได้ ก็จะมี เด็กมาด้วยนะครับ จะลงมาในแปลงนาด้วยแต่ไม่ให้ลงนะครับเดี๋ยวเดินเหยียบข้าว โอเคพอใช้ได้ หยอดครั้งแรกก็จะประมาณนี้ นะครับ ปัญหาของปีนี้เราก็จะเก็บไปไว้แก้ไขในปีหน้า จะแก้ไขอะไรยังไงก็ นะครับ สังเกตใช้ปีนี้เป็นครูก็แล้วกัน ปีหน้าเราก็ปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ครับ ท่านใดที่สนใจเนาะ ในการทำนาหยอดข้าวก็สามารถ เข้ามาติดตามมาศึกษาจากช่องของผมก็มีสอนเป็นบางส่วนนะครับ ก็มีทั้งไถนาไม่ต้องเดินโดยใช้ล้อยืนตามที่ทำขึ้นเองนะ แล้วก็ ทำนา หยอดข้าวนาหยอดก็จะมีอีกแป้งหนึ่งครับที่ยังไม่ได้หยอดครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันจะได้ไม่พลาด ชมในคลิปต่อไปนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ